สบายดีทุกคน แล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมช่องสารัน มื้อนี้สารันสิมาแนะนำการอบปลาเนาะพี่น้อง ในเตาอบไร้ควัน บ่ต้องพลิกเลยเนาะพี่น้อง อบไปแล้วประมาณ 20 นาทีมันก็สุกเลย อันนี้คือสามชั้นเด้อพี่น้อง แต่ว่ารันจะอบแค่ชั้นเดียวเนาะ อบปลาได้หลายตัวอยู่พี่น้อง เตาอบไร้ควัน อันนี้คือตะกร้าถ่าน แยกเด้อ รันติดออก ติดข้างนอกนี่พี่น้อง ติด เอาเข้ามาพี่น้อง มันก็จะฮ้อน เดี๋ยวมันก็จะสุก อันนี้มันจะมีสามชั้นพี่น้อง แต่รันใส่ชั้นเดียว ชั้นบนนะพี่น้อง บ่ใส่หลาย อันนี้เสียงวุ่นวายนิดนึงเด้อพี่น้อง มันจะเป็นโรงงาน เป็นเตาอบไร้ควันเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่จ้าพี่น้อง รันสิอบแล้วจ้าพี่น้อง ประมาณนี้แหละ แต่ว่าอันนี้เถ้าแก่ซื้อมาให้แบบ ลาวอันนั้น ลาวเอาเกล็ดออกเบิดพี่น้อง ลาวบ่ฮู้ แล้วให้รันต้มยำ แต่ว่ารันบ่มักกินต้มยำ ก็เลยเอามาอบพี่น้อง โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันตอนสุกเด้อพี่น้อง อันนี้รันสิปิดเด้อพี่น้อง มันจะประมาณนี้แหละ ประมาณ 20 นาทีเด้อ สุกแล้วจ้ะพี่น้อง รันอบเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันบ่มีอันนั้นเกล็ด มันเลยติดพี่น้อง ถ้ามันมีเกล็ดมันบ่ติด ประมาณ 20 นาทีเด้อเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีเวลาเบิ่งก็รันสิแนะนำเลย เตาอบนี่ง่ายจะตาย บ่ต้องไปพลิกเลยพี่น้อง อบไว้หั่นมันก็สุกเลยพี่น้องนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง โอเค เดี๋ยวมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เค็มบ่ ปลาตำ มันน่าแซ่บ
พยายามใส่อันนั้นอีกอะ ใส่เพิ่มอีก
ตำใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย บ่มีผัก กินแบบนี้เลย ไปซื้อก็ซื้อยาก อันนี้คือปลาที่เราอบนะ กับแกล้มแซ่บๆ ตำบักหุ่งเต็มจานเลย กินผู้เดียว มื้อนี้ปลาจัดหนักตำให้เต็มถาด
ครับมันใส่เกลือหลายเนาะปลาแดก
ปลาแดกเข้ม
อืม
สูตรใหม่ เผ็ดกับเผ็ด ฮ้อนก็ฮ้อน โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวรันเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรัน คลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้ก่อน